เคล็ดลับข้อที่สามนั่นก็คือสวมการเป็น คุณเคยดูหนังดูละครใช่ไหมคะ ดาราทุกคนที่เขาแสดงเขาจะสวมการเป็นบทนั้นๆให้สมจริงสมจัง จนให้เราเชื่อว่า ดาราคนนั้นตัวละครตัวนั้นมันเป็นจริงตามที่เราดู เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้คุณต้องการอะไร คุณต้องการมีอะไร ให้คุณสวมบทการเป็นให้กับชีวิตของคุณ วันนี้คุณต้องการบ้านแบบไหน คุณต้องการรถยังไง คุณต้องการมีเงินหนึ่งล้านบาทในบัญชี ให้คุณสวมบทการเป็นเลยว่า คุณมีแล้ว คุณได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าในปัจจุบันคุณจะมีอะไรยังไงก็ตาม อย่าไปใส่ใจ แต่ให้คุณสวมการเป็น ให้รู้สึกเลยว่าคุณมีแล้ว คุณเป็นแล้ว และคุณเป็นคนนั้นจริงๆเรียบร้อยแล้ว และให้คุณมีความสุขอยู่กับตัวเองอยู่ตลอด ในขณะที่คุณคิดถึงสิ่งนั้น และวิธีการที่จะเช็คว่า คุณมีความสุขหรือว่าคุณเหนื่อย และทำแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลย ให้คุณสัมผัสว่าขณะที่คุณรู้สึกถึงสิ่งนั้น คุณมีความสุขไหม ถ้าคุณมีความสุขเดินหน้าต่อ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยจังเลยไม่ชอบ ดันทุลังทำไป ให้คุณหยุดทันที เพราะสิ่งไหนที่คุณทำด้วยการที่เรามีความสุข นั่นมันจะเป็นการนำทางให้คุณสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ และทำสิ่งดีๆเกิดขึ้น เพราะคุณทำแล้วมันมีความสุข แต่สิ่งไหนที่คุณดันทุลังทำให้คุณหยุด เพราะสิ่งนั้นมันจะไม่สามารถทำให้คุณเติบโตต่อไปได้ เพราะคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันท้อ มันทำไปก็รู้สึกไม่ดี ให้คุณเลือกทำเฉพาะในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข เพราะนั่นมันจะส่งแรงบันดาลใจความคิดสร้างสรรค์ไอเดียดีๆให้กับคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วในชีวิตคนเราทุกๆคนมันก็จะมีเรื่องมากมายเข้ามาในชีวิต และอีกเรื่องหนึ่งนั้นนั่นก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆ บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าจิปาถะที่เรา ประสบพบเจอในชีวิตประจำวัน แล้วเมื่อเราเจอสิ่งนั้น เราก็จะรู้สึกหดหู่ท้อใจ บิลมาอีกแล้วเหรอ ทำไมมันเร็วจังเลย ทั้งๆที่มันก็เป็นเวลาปกตินั่นแหละ แต่เรารู้สึกว่าทำไมมันมาเร็วจังเลย ฉันยังไม่พร้อมเลย ความรู้สึกแบบนี้ล่ะค่ะ มันจะกั้นปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาหาคุณหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ เพราะมันเป็นความรู้สึก มันเป็นคลื่นพลังงานที่ต่ำ วิธีแนะนำที่จะทำให้คุณกำจัดความรู้สึกไม่ดีกับบิลค่าใช้จ่ายเหล่านี้ ให้คุณทำแบบนี้ค่ะ ทันทีที่คุณได้รับบิลต่างๆมา ไม่ว่าจะบิลเป็นบิลอะไรก็ตามค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ทุกๆอย่างที่มันเข้ามาหาคุณ อันดับแรกเลย คุณอย่าเพิ่งเปิดดูมัน ให้คุณวางมันไว้ก่อน เสร็จแล้วให้คุณไปทำตัวเองให้สบาย ให้รู้สึกสบายที่สุด อาบน้ำฟังเพลงผ่อนคลายความรู้สึกของตัวเองให้มากที่สุด ให้คุณมีอารมณ์ดีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วคุณค่อยเปิดมันขึ้นมาอ่าน แล้วในขณะที่คุณเปิดนั้น ให้คุณจินตนาการไปเลยว่า บิลค่าใช้จ่ายเหล่านี้มันเป็นเช็คที่คุณได้รับเข้ามาให้คุณใส่เข้าไปเลยว่าตัวเลขที่คุณต้องการนั้น มันเป็นจำนวนเท่าไหร่ในบิลค่าใช้จ่ายนั้น ตัวนี้มันจะทำให้คุณลืมเรื่องที่คุณต้องจ่ายออกไป แต่มันเป็นการรับเข้ามาแทนที่นั่นเองค่ะ การที่คุณทำแบบนี้มันจะส่งคลื่นพลังงานดีๆออกไป และเวลาที่คุณจ่ายบิลนั้นออกไป ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ค่ารถค่าบ้านต่างๆที่คุณจ่ายออกไป ให้คุณคิดใส่ความคิดตัวเองเลยว่า เงินนี้เป็นเงินบริจาคให้กับหน่วยงานองค์กรต่างๆที่ฉันจ่ายออกไป เพื่อให้องค์กรหน่วยงานเจ้าหน้าที่พนักงานทุกคนได้รับสิ่งนี้ที่ฉันได้จ่ายออกไป เพื่อให้เป็นค่าใช้จ่ายในองค์กร ให้พนักงานได้เป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าดูแลพ่อแม่ดูแลลูกหลาน ค่ากินค่าอยู่ ค่ารักษาพยาบาลเมื่อยามเจ็บป่วย ให้คุณคิดแบบนี้ ให้คุณใส่ความคิดแบบนี้ แล้วคุณจะรู้สึกสำนึกขอบคุณเงินที่คุณส่งออกไปให้กับเขาเหล่านั้น มันจะทำให้คุณรู้สึกเต็มอิ่ม แล้วรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือในการที่คุณจ่ายออกไป เพราะขณะที่คุณจ่ายออกไปนั้น ให้คุณคิดเสมอว่าเงินที่คุณจ่ายออกไปนั้น มันไปสร้างความมั่งคั่งเหลือเฟือ เพิ่มพูนให้กับคนอื่นเช่นเดียวกัน แล้วให้คุณคิดย้อนกลับมาว่าเงินเหล่านั้นก็จะย้อนกลับมาสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้กับครอบครัวของฉันเช่นเดียวกัน เคล็ดลับที่สุดยอดอีกเคล็ดลับหนึ่งนั่นก็คือเสพความสำเร็จของคนอื่นวันนี้คุณต้องการประสบความสำเร็จแบบไหน ชื่นชอบคนแบบไหน ให้คุณดูไลฟ์สไตล์ ดูการใช้ชีวิต ดูวิธีการทำงาน ดูความสำเร็จของเขา หรือใครก็ได้ที่คุณต้องการอยากจะเป็น และให้คุณเสพความสำเร็จของเขา ประหนึ่งว่าความสำเร็จนั้นมันเป็นของคุณเช่นเดียวกันค่ะ การที่คุณเสพความสำเร็จของคนอื่นคุณจะรู้วิธีแนวทางการใช้ชีวิตของเขา และแนวทางการสร้างตัวตนของเขา เพราะการเสพสิ่งเหล่านี้มันทำให้เรามีกำลังกายกำลังใจ และมีความสุขในการที่เราเสพสิ่งเหล่านั้น เพราะเมื่อคุณเห็นเขาเป็นแบบนั้น คุณอยากจะสำเร็จแบบเขา คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียดีๆ ที่คุณจะทำให้ตัวเองถึงเป้าหมาย และความสำเร็จตามที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นให้คุณเสพความสำเร็จของคนอื่นเยอะๆ ประหนึ่งว่าความสำเร็จนั้นมันเป็นของคุณเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องนั่นก็คือการที่เราต้องการอยากประสบความสำเร็จ เราต้องอยู่ในคลื่นที่มันดี คลื่นที่มันสูงอยู่ตลอดเวลา การที่คุณเสพข่าว เรื่องราวต่างๆที่อยู่แวดล้อมตัวคุณสถานการณ์ไม่ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นคลื่นพลังงานที่ต่ำ ถ้าคุณต้องการอยากประสบความสำเร็จในชีวิต คุณต้องเลิกเสพข่าวเหล่านี้ทันที คุณต้องปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองใหม่ ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณใหม่ ตื่นเช้าขึ้นมา คุณอย่าเพิ่งไปหยิบโทรศัพท์เพื่อมาเช็คข่าว ไถฟีด เฟซบุ๊ก ว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนแปลงบ้าง ให้คุณอยู่กับตัวเอง อาจจะเป็นการอ่านหนังสือ นั่งสมาธิสัก สิบห้า นาที อ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเองในสิ่งที่คุณต้องการ การทำสิ่งเหล่านี้ มันจะทำให้คุณหลีกจาก การข่าวสาร ที่มันเป็นขยะ แล้วทำให้จิตใจเราฟุ้งซ่าน เมื่อเราเสพข่าวที่ไม่ดีที่พลังงานต่ำ มันจะทำให้เรารู้สึกหดหู่หมดกำลังใจสิ้นหวัง แทนที่เราจะมีพลังเพิ่มมากขึ้นในการที่จะคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการอยากประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นตื่นเช้าขึ้นมาหรือในระหว่างวัน ที่คุณต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมในที่ทำงานหรือสภาพแวดล้อมในครอบครัวของคุณ คุณต้องมีวิธีการจัดการตัวเองให้อยู่ในสภาวะที่มันคลื่นสูงอยู่เสมอ แต่ที่สำคัญที่สุดให้คุณเริ่มฝึกทำนั่นก็คือ เลิกเสพข่าวลบๆ เหตุการณ์ลบๆ เหตุการณ์ไม่ดี สิ่งต่างๆที่มันทำให้คุณรู้สึกหดหู่ เพราะเหตุการณ์เหล่านี้ล่ะค่ะ มันจะทำให้คุณพลังลดน้อยถอยลง การที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวย คุณต้องเสพในสิ่งที่มันสอดคล้องกันไปในแนวทางเดียวกัน ดู YouTube วิธีการสำเร็จของคนที่สำเร็จตามที่คุณต้องการ หรือดูโซเชียลต่างๆที่มันสอดคล้องในแนวทางเดียวกันที่คุณต้องการอยากจะประสบความสำเร็จแบบเขา เขาทำอย่างนี้เขาสำเร็จยังไง สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ มันจะทำให้คุณเพิ่มพูน เพิ่มพลัง เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ ไอเดียดีๆ ให้กับคุณ พึงจำไว้เสมอว่าการที่คุณต้องการอยากจะประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือ คุณต้องอยู่ในคลื่นที่มันสูงอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือคลื่นแห่งความสุข คลื่นแห่งความสร้างสรรค์ ไอเดียดีๆ เพื่อจะทำให้คุณคิดถึงแต่สิ่งดีๆอยู่ตลอดเวลา คุณควรหลีกเลี่ยงสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณรู้สึกหดหู่ แล้วเป็นขยะในความคิดในจิตใจของตัวคุณเองค่ะ คุณต้องรู้สึกรวยก่อน ก่อนที่คุณจะรวยจริงๆ ให้ใส่ ความคิดความรู้สึกและเสพความรู้สึกของความรวยให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ด้วยการรู้สึกเหลือเฟือถึงแม้ว่าในตอนนี้คุณจะมีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่มีเงินในบัญชีเท่าไหร่แต่ให้คุณเสพความรู้สึกเหลือเฟือเข้าไปในความคิดตัวเองความรู้สึกของตัวเองเลยเสพยังไงให้คุณคิดเลยว่าคุณมีเงินในบัญชีแล้วคุณมีสิ่งเหล่านั้นในบัญชีแล้วหรือให้คุณดู สื่อโซเชียลต่างๆที่มันนำเสนอคนที่มั่งคั่งร่ำรวย เราจะเห็นความแตกต่างมากเลยว่าการใช้ชีวิตของเขานั้นมันเป็นยังไงให้คุณจดจำสิ่งดีๆสิ่งที่มั่งคั่งเหลือเฟือเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะมันจะนำพาให้คุณ เห็นไอเดียดีๆเห็นความคิดสร้างสรรค์ที่เกิดจากคนเหล่านั้นที่เขาประสบความสำเร็จ เมื่อคุณเสพความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือและสวมการเป็นคนร่ำรวยเรียบร้อยแล้ว ให้คุณมาเล่นเกมนี้ค่ะเพื่อเป็นการตอกย้ำความรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือของตัวคุณเองนั่นก็คือเกมใช้เงินข้อแม้ก็คือคุณต้องใช้เงินนั้นให้หมดวันต่อวันแล้วพรุ่งนี้เงินนั้นก็จะเพิ่มให้คุณอีกเท่าหนึ่งอีกเท่าหนึ่งในทุกๆวัน คุณอาจจะเขียนมันลงในสมุดบันทึกของคุณหรือว่าในโทรศัพท์เป็นช่องวันเดือนปีรายการที่คุณต้องการจะซื้อแล้วจำนวนเงินสมมุติคุณเริ่มต้นด้วยเงิน ห้าหมื่น บาท วันนี้คุณต้องใช้เงินให้หมด ห้าหมื่น บาทคุณจะซื้ออะไรก็ได้ตราบเท่าที่คุณต้องการใช้ให้หมดแล้วพรุ่งนี้เงิน ห้าหมื่น นั้นก็จะเป็นเงิน หนึ่งแสน คุณก็ใช้ หนึ่งแสน นั้นให้หมดซื้ออะไรก็ได้ และวันต่อไปก็จะเพิ่มเป็นแสนห้ามันจะเพิ่มแบบนี้อีกเท่าหนึ่งเท่าหนึ่งไปเรื่อยๆจากจำนวนเงินต้นของคุณ ห้าหมื่น นั้นค่ะ การทำแบบนี้มันจะเป็นการตอกย้ำความมั่งคั่งเหลือเฟือเพิ่มพูนของตัวเราเองแล้วคุณให้ให้คุณเสพเลยว่าฉันใช้จ่ายแบบนี้แบบง่ายๆสบายๆฉันต้องการอยากจะซื้ออะไรก็ได้ตราบเท่าที่ใจฉันต้องการวิธีการแบบนี้แล้วค่ะมันจะตอกย้ำความรู้สึกของคุณให้มั่งคั่งเหลือเฟือเพิ่มพูนอยู่ตลอดเวลาอย่าลืมเล่นเกมนี้เป็นประจำในทุกๆวันเพื่อตอกย้ำตัวคุณเอง